สวัสดีครับ วันนี้ฝ่ายวิชาการจะมานำเสนอวิธีการจัดเรียงข้อสอบกระดาษคำตอบที่ถูกต้อง ซึ่งในซองกระดาษซองอุปกรณ์นั้นนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวเจาะข้อสอบนะครับ กระดาษนะครับ ตัวเจาะกระดาษแบบนี้ แล้วก็จะมีหูกระต่ายนะครับ หูกระต่าย แล้วก็จะมีเชือกรัดนะครับ สายรัดให้นะครับสำหรับใช้รัดข้อสอบนะครับ เริ่มจากการเรียงข้อสอบให้คุณครูเรียงตามเลขที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับ จากน้อยไปหามาก double check ให้ดีๆ สมมุติว่าเลขที่ สี่ เป็นนักเรียนที่ไม่เข้าสอบขาดสอบ ให้คุณครูใช้ปากกาแดงเขียนคำว่าขาดสอบ ดังนี้นะครับ และตรงกระดาษปะหน้าให้คุณครูลงรายละเอียดให้ถูกต้อง ชื่อรายวิชารหัสวิชาจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบและนักเรียนที่ขาดสอบ แล้วก็ double check อีกครั้งหนึ่ง ว่ากระดาษคำตอบที่เรียงมานั้นถูกต้องหรือไม่ หลังจากเรียงเรียบร้อยแล้ว ให้คุณครูหยิบกระดาษคำถาม ข้อสอบที่เป็นคำถามมาชุดหนึ่งแปะไว้ด้านหลังนะครับ คำถามนะครับไว้ด้านหลังแล้วก็ลำดับต่อไป ให้คุณครูใช้กระดาษประหน้าที่กรอกรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปะไว้แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นให้คุณครูใช้กระดาษหูกระต่ายที่ให้ไปในซองกระซองอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ใช้ ตัวนะครับเจาะกระดาษนะครับทิ่มให้ทะลุกระดาษนะครับ อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้คุณครูใช้สายรัดที่แจกให้ไปในซองอุปกรณ์ สอดเข้าไปสอดปลายเข้าไปนะครับ ในกระดาษคำตอบ แล้วก็ม้วนใช้ปลาย กลับเข้ามานะครับ สอดเข้ามาในตัวล็อกนะครับ ให้แน่นหนา แล้วก็ให้ให้ปลายของสายรัดนั้นนะครับ ชี้ลงอย่างนี้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สายรัดนั้นทิ่มตาผู้ตรวจข้อสอบนะครับ ที่เราต้องทำแบบนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคุณครูผู้ตรวจข้อสอบนั่นเองนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ